ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียวบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามือนี้แล้วค่ะ จะมาบอกว่า DIY กระโปรงตัวหนึ่งนะคะทำยังไง บอกวิธีนะคะ ช่างซ่าทำไปแล้วค่ะ แต่ว่าจะมาบอกว่าวิธีแก้ไขนะคะว่าเราจะทำยังไง เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ อันนี้ของเขามันเป็นของคนเอว28แล้วมาให้คนเอว40อะค่ะ สมมุติว่าแต่ก่อนเขาเอว24ใช่ไหมคะแล้ว28แล้วทีนี้เขามา40เอวอ่ะมันขยายขึ้น ทีนี้เขาใส่ไม่ได้กระโปรงอะนะทีนี้เราจะมาแก้ไขแบบไหนคะมาค่ะช่างซ่าทำไปแล้วล่ะแต่ช่างซ่าจะอธิบายวิธีทำแล้วก็ขยายเนื้อผ้าออกให้ลูกค้านะคะ ว่าเขาทำยังไงและเทคนิคยังไงนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะมา นี่นะคะ ที่จริงหัวกระโปรงตัวนี้นะคะเขาจะมีอยู่แค่นี้เองนะคะ เนี่ย เอว28อันนี้คือช่างซ่าเสริมออกไปเพราะว่าเอวเขา40แล้วเนี่ยค่ะ เอวเขาจะอยู่แค่นี้เองนะคะ เนี่ยเห็นไหม ทีนี้คำว่าเอวออกพุงก็ต้องออกใช่ไหมคะ เราต้องเสริมทั้งผ้าแล้วทั้งเอวนะคะ นี่ช่างซ่าก็เลยเลาะหัวเก่าออก หัวเก่าเขาคือเนื้อผ้านี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนื้อผ้าแบบนี้ หัวเก่าเขานะ ทีนี้เขาก็เลยว่าจะทำยังไงช่างซ่ามีผ้าไหมเขาก็เลยให้กางเกงขายาวมาตัวหนึ่ง แต่เขาบอกว่าเอาเป็นทำเป็นขาสั้น แล้วก็เอาเนื้อผ้ามาทำเอวให้เขา คืออันนี้ลูกค้าแค่คิดแต่ว่าเขาทำไม่ได้ ทีนี้เราต้องสร้างไอเดียและ pattern ให้ลูกค้านะคะ ทีนี้เราก็ตัดขาผ้าให้เป็นขาสั้นให้ลูกค้าแล้วนะคะ เนี่ยจากขายาวเป็นขาสั้นให้ลูกค้า แล้วทีนี้เราก็เอาขาผ้าตัวนั้นมาต่อให้เป็นเอวเท่ากับจำนวน40 40 40นี้เราต้อง ถ้าเอวลูกค้า40เราต้องทำความกว้างให้ได้46นะคะเพราะว่าเวลาขยายเขาจะขึ้นหน้าท้องได้ง่ายค่ะนี่คือเทคนิคนะคะ สมมุติลูกค้า40ต้องขยายให้ได้40 45 46อะค่ะ เดี๋ยวเวลาใส่ยางยืดเขาจะย่นของเขาเข้ามาเองนะคะแต่ว่าหมายถึงความกว้างของผ้า ความกว้างของผ้านะคะต้องให้ได้45หรือ46นะคะ และทีนี้พอเราต่อผ้ามาทำขอบนี่นะคะและทีนี้อันกระโปรงนี่เขาจะแคบแล้วนะคะคือเขาเนื้อผ้าเขาจะแคบเมื่อกี้28ใช่ไหมคะ ให้เราเอาเอวตัวเนี้ยเนี่ยผ้าเนี้ย มาทำแทรกนะคะเนี่ยเห็นไหม ทั้งแทรกออกมาให้เป็นความกว้างเป็นตัววีลงมานะคะเนี่ย ก็คือขยายอะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะทั้งแทรกเป็นตัววีลงมาเห็นไหมคะ เราต้องขยายผ้าด้วยนะคะขยายผ้าลงมาเป็นตัววีเสร็จแล้วเราถึงมาต่อไอเนี้ยให้ได้45เพราะว่าความกว้างเขาจะบานไปละทีนี้เราพอเราต่อผ้าได้แล้วเราก็มาประกอบผ้าเนี่ย หลังจากเรา เอาตรงนี้ออก12นิ้วนะคะความกว้างของตัวนี้ออก12นิ้ว แล้วทีนี้พอเราทำขอบเสร็จเราก็ไปวัดเนื้อผ้านี้ว่าเท่าไหร่แล้วเราก็ไปทำขอบเนี่ยให้เท่ากับความกว้างของผ้าที่เราขยายออกนะคะ เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วเราไปประกอบหัวผ้าให้ชิดกันแล้วเราก็ใส่ยางยืดเข้าไป นะคะ ในปริมาณ เอวลูกค้า40อยู่ที่35ค่ะยางยืดจะใส่พอดีค่ะอันนี้คือเทคนิคนะคะ นี่ก็มาเสริมให้เขาด้วยนะคะไม่ใช่เสริมแต่ยางยืดนะคะต้องเสริมผ้าด้วยนะคะเนี่ย คือต้องเสริมความกว้างขึ้นไปด้วยเนี่ยค่ะ เนี่ยคือเทคนิคแก้ไขให้ลูกค้า ได้ใส่กลับมาอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะลูกค้าก็จะได้ใส่กระโปรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมช่างซ่าแทรกขึ้นมาเป็นตัววีลงมาเนี่ยแล้วก็เสริมเป็นกระโปรงให้ลูกค้าค่ะที่อ้วนๆเขาก็ได้กางเกงกระโปรงอีกตัวหนึ่ง เขาไม่อยากทิ้งอะค่ะจะใส่อยู่กับบ้าน ได้ของขวัญปีใหม่ ลูกค้าเซลนะคะเขาบอกว่า ได้ของขวัญปีใหม่จากลูกหลานลูกหลานนึกว่าเอว28ลูกหลานซื้อกระโปรงมาให้ ที่ไหนได้ยายเอว40ลูกค้า ทักทายเมื่อตอนกลางวัน เขาบอกว่าเอวตั้ง40แล้วช่างซ่าทำยังไงให้หน่อย ช่างซ่าก็เลยออกไอเดียค่ะพอดีเขามีผ้ามาให้ต่อเอวให้ ก็เลยพอดีก็ได้ match เลยเนี่ยค่ะ ก็ต่อเอวได้ขาสั้นอีกตัวหนึ่งให้ลูกค้า เห็นไหมคะ งาน DIY บางที ลูกค้าคิดไม่ทันแต่ว่าอยากได้อะค่ะ เราต้องสร้างไอเดียแล้วก็ ทำตามถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะเพราะอยากรู้ให้ช่างซ่าทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องผ้านะคะช่างซ่าถนัด lifestyle by somsa ขอบคุณมากมายค่ะ มา แนะแนววิธีเสริมผ้าแบบขยายให้ดูนะคะ ว่าช่างซ่าทำยังไง บางคนก็จะได้ความรู้จากตรงนี้ไป แล้วก็จะคิดว่าเออทำอย่างนี้ได้นะคะ ไอเดียแบ่งปันนะคะ See you next to see you next clip ค่ะ